เฮ้ยกลับสู่ทุกท่านกันเลยนะผมกับผม MiRaCleLive นะผมวันนี้ผมก็จะมาบอกนะผมเทคนิคต่างๆที่เกมเขาได้อัปเดตเข้ามาแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอัปเดตเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะผมคนที่เห็นมุมมองผมอยู่ตอนนี้ก็จะแบบเอ้ยทำไมมุมมองพี่มันดูกว้างๆใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะผมว่ามุมมองกว้างๆแบบนี้มันทำยังไงนะผมเดี๋ยวขอวิ่งไปที่โล่งๆก่อนแล้วกัน อ่าประมาณนี้นะโล่งๆเลยนะเราก็จะเห็นวิวภูคงภูเขานะครับ อ่ะเรากดมาที่ ตั้งค่านะผมเราเลื่อนมาที่ลงอ่าไม่เชิงล่างสุดประมาณตรงนี้ ปกติเนี่ย ที วี พี ของคนปกติจะอยู่ประมาณที่แปดสิบ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ท่านผู้ชมสังเกตอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหินก้อนนี้ไหม หินตรงนี้เห็นตรงเมาส์ผมไหม เออหินก้อนนี้นะ ดูนะครับ ดูนะเออเราก็จะเลื่อนมาผมแล้วก็ปรับไปที่เก้าสิบตัวนี้เปิดปึ๊บเฮ้ย เป็นไงโอ้โหกว้างขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็จะมองเห็นท่าทางในการวิ่งค่อนข้างที่จะ smooth ลื่นไหลนะผมทำให้เราเห็นศัตรูได้ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นนะผม อาจจะไม่เยอะแต่ก็ช่วยได้นะผม เอฟ พี พี ก็เหมือนกันนะผมสามารถปรับได้เรียบร้อยนะผมผมก็ปรับ เอฟ พี พี ไว้อยู่แล้วเนาะ อ่าฟังก์ชันต่อไปนะผมสำหรับ เอ่อการใช้ยาแล้วก็ระเบิดทุกอย่างนะผม อ่าอยู่ไหนเนาะระเบิดอยู่ตรงไหนวะนี่เชื่อป่ะว่าผมเล่นเยียปาร์คมาประมาณปีกว่าๆแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ใครรู้บอกกูทีนะครับว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย นะ มันไม่มีระเบิดวะเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน อะไรนี่ ลูกแตงโมแอปเปิลเออแอปเปิลนะครับผม เก็บตะโคงตะโขบมาก่อนเออไอ้ผมก็ยังหาระเบิดไม่เจออยู่อีกครับว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกูจะเก็บยาก่อนแล้วกันนะกูจะโดนด่าไหมในคลิปนี้ ไปเก็บยาก่อนฟังก์ชันต่อไปนะผมก็คือการยิงนะโอเค ผมเย้ยผิดผิดด้วยดิ เราต้องไปหยิบปืนอีกปืนนึงมาก่อนนะเราหยิบปืนอีกปืนนึงมาก่อน มันจะยิงแล้วอ่าพอกระสุนหมดเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนปืนให้เรานะผมจะใช้เป็นปืนอะไรดีเป็นปืนกระสุนเขียวอาร์ก็ได้มาปืนที่อะไรก็มาก่อนมาผมก่อน อ่ามานี่นะผมจะทิ้งกระสุนไปสัก อ่าทิ้งให้หมดเลยให้มันเหลือแม็กนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงกระสุนอันนี้ให้มันหมดไปนะครับมันจะทำการสลับปืนเองนะผมสลับแพทนี้นะอ่าประมาณนี้ นี่ไงอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้กดเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเห็นปะว่ามันเปลี่ยนเองครับ มันกดเปลี่ยนให้เราเองเลยนะมันก็ทำให้เราสะดวกขึ้นนะผมเวลาเฮ้ยเวลายิงแบบเจอศัตรูอย่างเงี้ย เฮ้ยเวลาเจอศัตรูอย่างเงี้ยปุ๊บอ่าเก็บให้เยอะจังวะเวลาเจอศัตรูอ่ะยิงเสร็จ สมมติเรายิงไอ้ตัวนี้ปุ๊บตายปุ๊บไอ้เหี้ยเราเปลี่ยนปืนแล้วเรายิงเลย อ่าประมาณนี้นะครับ เป็นไงก็ทำให้เราแบบ ดูเร็วทันใจขึ้นนะผมแล้วก็อาจจะเสี้ยววินาทีอย่างเงี้ยเราหนึ่งหนึ่งกับศัตรูอยู่สมมติกระสุนเราไม่ได้ดูเลย เราไม่ได้ดูกระสุนแต่แบบหนึ่งหนึ่งกับศัตรูอยู่อย่างงี้สมมติอาจยิงอยู่ปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแล้วเราก็กดแค่คลิกแล้วก็เล็งไปปกตินะผมก็ทำให้เราไม่ได้เสียจังหวะขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ผมส่วนฟังก์ชันต่อไปนะผมที่เกมได้อัปเดตเข้ามาก็คือ ฟังก์ชันการปั๊มยานะผมไม่ใช่ดิเป็นการเลือกยาแล้วกันแล้วก็ฟังก์ชันการปาระเบิดนะผมการปาระเบิดนี่ก็ประมาณนี้นี่จริงๆปาระเบิดที่ผมเห็นสักพักแล้วปะใช่ปะที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยใช่ไหมผมเคยเห็นนะผมจำได้เห็นว่าก็จะเลือกระเบิดไฟ ถ้าใครใช้คอมเนี่ยทุกครั้งจะกดเลขสี่นะผมเพื่อการหยิบมาเนาะเลขสี่หยิบมานะผมแต่พักหลังผมไม่ค่อยได้กดเลขสี่มันกดไม่ค่อยติดจริงๆตัวเลขนี้ผมแทบไม่ได้กดนอกจากการเปลี่ยนปืนนะครับใครที่ใช้เกมรูปเล่นเนาะ ก็จะใช้มานี้เอาเนี่ยกด control นะผมเอาอุ้งมือกด control ขึ้นมาแล้วเห็นเมาส์เลยปะเลื่อนเอาครับประมาณนี้สมมติเราใช้ flash smoke nade ไฟ หรือการอ่าปายาน้ำให้เพื่อนนะผมเออฟังก์ชันต่อไปก็คือการโยนยาน้ำให้เพื่อนนะครับประมาณนี้ ไม่เชิงยาน้ำได้ทุกยานะครับ ได้ทุกยานะครับไม่ใช่ยาน้ำอย่างเดียวนะครับ first first aid ก็ได้นะครับผม first aid ก็ได้นะแต่มันมาถึงไม่ปาให้กูอ่ะ นะผมอ๋อกูไม่ได้เก็บ first aid มา อ๋อนี่โอ้ first aid ก็ปาได้นะครับปาได้หมดทุกยานะครับหรือเปล่าอาจจะปา med kit ไม่ได้เพราะมันใหญ่ไปอย่างนี้หรือเปล่าผมเล่นมันก็ปาได้แค่ เอ่อ ผมทิ้ง bandage ให้หมดก่อนดินี่ไง first aid มาแล้วเห็นไหม เนี่ย first aid หมดมันจะเลือกให้เราปานะผมนี่ไงก็จะปาไปให้เพื่อนนี่ med kit ก็ปาได้นะนี่นะ ดูปาปุ๊บแล้วขยายใหญ่ขึ้นมาเองนะครับดูอย่างโดเรมอนเลยดูดิ ปาปุ๊บเนี่ย ดูดิ เขาวิ่งไปนี่ใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยนะเมื่อกี้ปาเป็นกล่องเล็กอยู่เลยนะครับ ต่อไปผมก็คือการอ่าฟีเจอร์ยากูก็ทำไปเรียบร้อยเลยดีกว่าเออ ยาก็จะสามารถเลือกปั๊มได้เหมือนกับ อ่าระเบิดเลยนะครับก็แบบ หมุนๆเอาเหมือนกับระเบิดเลยประมาณนี้นะหมุนๆเอาอย่างนี้เลย ก็ค่อนข้างที่อัพมาแล้วสะดวกไหมอัพมาแล้วสะดวกครับอัพมาแล้วใช้ได้จริงนะครับ เหมือนกับ scope เอียงนี้ผมเห็นอัพมาไม่เห็นมีใครใช้เลยมีคนใช้อยู่ป่ะ scope เอียงอาจจะเคยมีนะครับเนี่ยเห็นไหม ฟังก์ชันการปั๊มยาก็จะมีให้นะนี่ก็ขึ้นเลยผมเลขเก้าศูนย์แปดจริงๆก็ได้สามารถกดเลขกันเนาะแต่ถ้าสมมติเราแบบ เผลอๆกดผิดอย่างเงี้ยเหมือนกับระเบิดแฟลชกับระเบิดไฟเนี่ยมาเลขหกเลขเดียวกันใช่ปะนี่ไงเราก็สามารถปรับเลยครับนี่ เลือกเอาเลยครับว่าเราจะกดอะไรประมาณนี้นะผม ฟังก์ชันต่อไปนะผมก็คือ อ่าฟังก์ชันอะไรนะผมจดมาอยู่ เอ่อการแต่งปืนอุปกรณ์นะผมอุปกรณ์นะผมเราสามารถเลือกได้เองแล้วนะผมเรามาเข้ามาที่ อ่าตั้งค่าเหมือนเดิมนะผมเราเข้ามาที่อ่าการเก็บนะใช่ไหมเออนี่ ตั้งค่าขั้นสูงนะผม เราสามารถ fix ได้เลยนะผมว่า เอ็ม โฟร์ เราเนี่ยเก็บขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องใช้ของแต่งอะไรประมาณไหนนะผมผมก็จะแต่งประมาณนี้นะผม เอ็ม เจ็ด เนี่ยถ้าผมหยิบมาเนี่ยของผมต้องมี holo เลย กับด้ามจับนี้เท่านั้นมันชอบจับด้ามจับสี่เหลี่ยมให้ผมไอ้สามเหลี่ยมไอ้ไอ้อันเก่าไว้ผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบนะก็เลยโอเคตั้งเป็นสามเหลี่ยม อ่าด้ามจับหัวแม่มือหรือเปล่าที่เขาเรียกกันเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่ามันจะประมาณไหนเนาะ เมื่อกี้ผมตั้งเป็นสามเหลี่ยมด้ามจับนะครับถ้าสมมุติเราเจอของแต่งกระจายกันอยู่เต็มพื้นเงี้ยมันก็จะเลือกเก็บไอ้ที่เราติ๊กไว้ให้เราให้เรานะครับพูดอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวไปหา เอ็ม เจ็ด เราก่อน เจ็ดนี่ไง เราจะวิ่งไปหาของแต่งของแต่งอยู่ไหนของแต่งอยู่นี่ดูครับผมวิ่งไปหาปุ๊บ อ่า อ่า เอ่อ อ๋อ ผมไม่ได้ตั้งเก็บอัตโนมัติ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งเก็บอัตโนมัตินะผม ถ้าใครตั้งเก็บอัตโนมัติก็จะประมาณนี้ มันก็จะเก็บเข้าตัวเราปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะผม ประมาณนี้นะผม โอเค เรามาดูไอ้ต่อไปนะ การเก็บเราใหม่ นี่ประเภทของอาวุธนี่เห็นปะนี่หนึ่งจากการตั้งค่าอาวุธนะผมแบบกำหนดเองอุปกรณ์ที่เหมาะสมที่สุดที่ตั้งค่าไว้จะถูกติดตั้งบนอาวุธปืนที่ได้รับมาโดยอัตโนมัติเห็นปะแทนที่อุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งอยู่อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมติดตั้งนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมไปติดตั้ง อ่าสมมติผมใช้อันนี้อยู่อ่าแล้วผม วิ่งมาปุ๊บ อ๋อทิ้งอันนี้ด้วยอ่าโอเคโอเค โอ้ย ฮึบ เพื่อนขึ้นมาขึ้นมานี่ไงขึ้นมาแล้วเออประมาณนี้ครับ ถ้าใคร ถ้าใครตั้งแบบ auto ไว้มันก็จะง่ายนะพอดีผมไม่ได้ตั้ง auto ไว้นะครับประมาณนี้นะครับอะไรล่ะปิ๊กปิ๊กอะไรโอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงปิ๊กปิ๊กนี่ไงนี่ไงปิ๊กปิ๊กนี่ไงนี่ไง นี่ไงปิ๊กปิ๊กนี่ไง นะครับผม ก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะผมว่า มันตั้งอะไรยังไงก็มาดูได้ตรงนี้นะผมก็ตั้งได้แบบค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับปืนได้ทุกปืนนะปืนพก นะผม แอล เอ็ม จี น่าจะเป็นปืนหมวดอะไรอ๋อพวกร้อยนัดพวกกระสุนปืนกลนะแล้วก็ เอส จี นะผมพวกลูกซอง เอส เอ็ม จี เอ็ม จี ที่ผมเลือกไว้ก็คือถ้าเก็บ ยู เอ็ม พี มาเนี่ยต้องใส่เก็บเสียงนะผมเพราะว่าเทพมากสำหรับ ยู เอ็ม พี ใส่เก็บเสียงนะผม อันสมมติอ่าผมจะใช้เป็น เอ่อ เอส เค เอส นะผม เอส เค เอส เนี่ยคือเวลาปืนนี้ผมไม่ชอบใส่เก็บเสียงนะผมก็จะเป็นติ๊กไว้ holo นะผมพอเวลาเราไปเจอเนี่ย เก็บเสียงอะไรเงี้ยมันจะชอบเก็บให้เราขึ้นก่อนใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็ตั้งไปเลยครับว่าให้มัน fix ไว้ที่ เอ่อ compen นะผมมันจะได้เวลาเก็บปุ๊บ compen ขึ้นมาเลยนะผมมันจะได้แบบว่าง่ายต่อการที่เราไม่ต้องมาแบบเปิดกระเป๋าแล้วต้องมาย้ายคงย้ายของอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะผมอาจจะเสียเวลาแบบย้ายของมันอาจจะมีคนมาชาร์จพอดีเงี้ยอ่าทำให้เราแบบ เอ่อทำให้เราเสียเวลาไปพอสมควรนะครับประมาณนี้นะผม แล้วก็อ่าใน stream มีคนถามหาว่าปรับเปลี่ยนเลือดยังไงเนาะเมื่อวานมีคนถามว่าเปลี่ยนเลือดยังไงใช่ไหมทำไมสีเลือดผมยิงมันเป็น ทำไมสีเลือดเวลาผมยิงมันเป็นแบบสีอ่ะมันไม่มีสีวะแบบมีสีเหลืองมีสีอะไรอย่างงี้นะผมจริงๆผมก็คิดว่าเขารู้กันหมดแล้วนะแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ก็เดี๋ยวจะมาบอกเลยนะครับว่ามาตั้งตรงนี้นะผม อ่าที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะผมแล้วก็เข้ามาที่ อ่าตั้งค่าเอฟเฟกต์ตรงนี้นะผม เอฟเฟกต์โจมตีอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ที่เราสามารถ อ่าเวลาเรายิงคนอื่นได้เนี่ยมันจะเป็น damage สีนั้นนะปกติผมจะใช้สีเหลืองแต่ว่าผมใช้สีเหลืองจนโอ้โหเบื่อแล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อันนี้คืออะไรเอฟเฟกต์อันนี้ก็คือเวลาเราโดนต่อยนะครับผมหรือว่าเราตกรถนะครับนะ กูยิงเองแล้วกูจะไปขึ้นเองอีกผมจะให้ดูว่ามัน ผมจะให้ดูว่าเวลาเลือดมันขึ้นหน้าจออะ damage อะ damage เราเองอะเข้าใจปะ damage ของเราเองอะมันจะเป็นสีแบบไหนนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู โอ้โห damage เต็มหน้าจอเลยไม่ขึ้นว่ะมันไม่ขึ้นเลือดว่ะทุกคนไม่เป็นไรหรอกเนาะ ต่อยกูดิเพื่อนมึงต่อยกูนะ มึงต่อยกูดิต่อยไม่ได้อีกไม่ขึ้นอีก เอาเป็นว่า <laughs> คลิปคลิปนี้ได้อะไรเนี่ยคลิปนี้ได้อะไรเนี่ยคลิปนี้ได้อะไรเนี่ยถามจริงๆเอาเป็นว่ามันจะเป็นขึ้น damage นะผมเวลาเวลาเราโดนยิงเนี่ยมันเป็นเลือดเลือดขึ้นตรงหน้าจอเห็นปะเออประมาณนั้นนะผมสำหรับ damage นะผมก็ตั้งไปเลยนะครับว่าเอาสีอะไรเขียวเป็นมัมมี่หรือสีแดงหรือสีเหลืองก็ได้แต่ผมได้เป็นสีเหลืองนะผม ส่วนเอฟเฟกต์อื่นๆนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะจะจับแดงแดงเขียวแล้วก็ไม่เห็นมีเหตุผลที่จะปรับไปทำไมก็ไม่รู้นะเมื่อมันมีให้เลือกต้อง สามสี่ อันนะครับ ประมาณนี้นะผม เออแล้วทำไมวงพี่ถึงสีนั่นสีนี่ก็คือผมปรับเป็นตาบอดสีนะครับตาบอดสีนะครับ ตาบอดสีตาบอดสีอ่าตาบอดสีแล้วผมตอนนี้ผมใช้ตาบอดสีน้ำเงินอยู่นะครับ โอเคผมถ้าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีขอลาไปก่อนผมบ๊ายบาย นี่ไงเมาส์เบิ้ลวิธี